สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาไปแอ่วกั๋นแผวลำปางปู๊นนะครับ <laughs> ไปไก๋หน่อย <laughs> นะ ไปแผววัดอันปงสนุกนะครับ วัดปงสนุกตี้ลำปางเนาะครับ ถ้าจากสะพานรัชดานะครับ มาตางเหนือเนาะ ลงมาตางเหนือสักหน่อย เฮาก็เลี้ยวซ้ายต๋อนเถิงไฟแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาสักหน่อย เฮาก็จะหันวัดปงสนุกนะครับเนาะ มีป้ายวัดปงสนุกใต้ครับ มีเก๊าไม้อันฉ่ำฉาจัดใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ ไปครับ ไปแอ่วกับโก ตีโวโกครับ นี่นะครับ วัดนี่นะครับ วัดอันปงสนุกนี่นะครับเนาะ ได้รับรางวัลจากยูเนสโกนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์อะหยังนี้ก็ครับเนาะ เฮาก็เข้าประตู๋มานะครับ เฮาก็เป๋นเข้าเป๋นตางใต้เนาะ อันนี้เปิ้นบอกว่าเป๋นวัดปงสนุกใต้นะครับ เป๋นประตู๋ตางใต้เนาะ เฮาก็จะหันอันพระวิหารนะครับ ลองเข้าไปกอยในพระวิหารเปิ้นสักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็หันว่าวิหารนี่สร้างในปี๋ 03 นี่นะครับเนาะ ดูต๋ามป้ายเปิ้นว่าปี๋ 03 ก็ถ้าจะ 60 กว่าปี๋แล้วครับ 61 62 ปี๋อย่างนี้แล้วเนาะครับเนาะ เข้ามาตางในก็จะหันว่าโล่งโปร่งดีนะครับ มีพระประธานอยู่อันบนแต้นนะครับ เป๋นแต้นแก้วนะครับ ยกสูงขึ้นไปเนาะ เปิ้นก็เอากระจกสี เอาหยังมาประดับวับวับสวยงามนะครับเนาะ ข้างพระประธานก็จะมีพระอันโมคคัลลาสารีบุตรอยู่เนาะครับเนาะ ตรงผนังอะอย่างนี้นะครับ เปิ้นก็ใจ๊วิธีก๋านเขียนฮูปนะครับ เป๋นฮูปแบบอันใจ๊สีน้ำมันสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เป๋นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติเนาะครับเนาะ คงจะเป๋นทศชาตินะครับเนาะ ตี้ซ้ายมือนะครับ ตางซ้ายมือจะหันมีธรรมาสน์ทรงปราสาทนะครับ จัดงามนะครับ เป๋นของเก่าก็จะใดเนี่ยนะ บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะครับเนาะ เข้าไปดูใก้ๆ นะครับ เป๋นธรรมาสน์ตี้อันใจ๊ปูนนะครับ อันนี้เป๋นปูนหมดนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นนะครับ ก็ลวดลายนี่ก็ดูแล้วเป๋นเอกลักษณ์ของเมืองลำปางอย่างชัดเจนนะครับเนาะ ตรงตี้น่าสนใจ๋ก็คือว่าตางหน้าธรรมาสน์นะครับ หน้าธรรมาสน์นี่มีฮูปเขียนกระจกนะครับ เป๋นก๋านเขียนหลังกระจกใสนี่นะครับเนาะ แต่เป๋นฮูปของคนชนชาติต่างๆ นี่น่าสนใจ๋ครับ เพราะว่าลำปางเนี่ยเป๋นเมืองตี้มีก๋านก๊าขายเนาะ สมัยก่อนก็มีคนต่างชาติอะหยังเยอะแยะนะครับ ตี้มาอยู่ในลำปางเนาะ น้ำเตื้อศิลปะวัฒนธรรมอย่างมุนี้นะครับ มันก็บอกเล่าเรื่องอะไรอย่างได้หลายอย่างนะครับ ข้างๆเนาะครับ ข้างๆก็จะมีรูปหล่อรูปปั้นนะครับ ของอันหลวงพ่อเกษมหรือหลวงปู่เกษมเขมโกนี่ครับ ท่านเป็นพระอริยะเจ้าของตังอันเมืองลำปางเนาะครับเนาะอันนี้ก็ไหว้สาอัน รูปปั้นของอันหลวงปู่เกษมหน่อยนะครับ เตียวมาสักหน่อยนะครับ มาพออัน ประตูเพิ่นนะครับโอ้ประตูบานใหญ่นะครับ เป็นประตูไม้แกะสลักนะครับแต่นี้ลวดลายที่เอาหันเนี่ยเป็นลาย หนุมานเนาะครับเนาะหนุมานแผงฤทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับลวดลายน่าจะได้อิทธิพลมาจากทางภาคกลางพ่องเนาะผมว่านะตอนนี้เราออกมาครับออกมาจากพระวิหารมาเตียวลงไปทางเหนือนะครับขั้นใดทางเหนือเนาะทางข้างวิหาร ตัดนี้เราจะหันหัวเสานะครับ หัวเสาบันไดเนาะ เป็นหัวเม็ดนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้อิทธิพลมาจากภาคกลางอย่างว่านะครับ อันนี้เลยมาแหมน้อยนะครับเราก็จะหันซุ้มแล้วก็บันไดตางขึ้นพระธาตุหรือว่าพระเจดีย์นี่ครับเนาะทางด้านทิศใต้นะครับโอ้ซุ้มเปิดจัดงามมีลายแกะสลักไม้เป็นลายหม้อปูรณคตะอย่างจัดงามเลยนะครับเนาะเตียวต่อไปดูสักหน่อยก็จะเห็นว่ามีฮาวบันไดนะครับฮาวบันไดขึ้นเนี่ยเป็นพญานาคนะครับ ซึ่งพญานาคนี่ก็มีตัวเฮลากาบไว้นะครับ หรือว่าตัวมอมนะครับ พญานาคที่นี่นะฮักนะครับ มีเอกลักษณ์สัญลักษณ์อย่างที่มันเป็นนั้นของพื้นเมืองนะครับ ของพื้นบ้านพื้นเมืองนี่อย่างชัดเจนนะครับเนาะ เราก็เตียวออกมานะครับ มาอยู่ตรงกลางมาเตียวตรงกลางนะครับ ก็จะเห็นว่ามีประตูตั้งกลาง แล้วก็เตียวเข้ามาก็จะมีอันขั้นใดนะครับ มีขั้นใดพญานาคนี่นะครับ ดูไปนะครับ มีขั้นใดมีอันซุ้มประตูโค้งอะไรอย่างเหมือนกับอันวัดพระธาตุลำปางหลวงเหมือนกันนะครับแต่ที่นี่เนี่ยจะเห็นว่าศิลปะของเปิ้นนะครับ มีความเป็นท้องถิ่นเนาะ มีความเป็นท้องถิ่นนะฝรั่งฮ้องว่า local อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ อย่างพญานาคนี่แทนที่จะเป็นเกตเป็นอะไรอย่างเยอะแยะก็บ่มีนะครับ เป็นเรียบๆเกี้ยงๆนะครับ แล้วก็มีความเรียบง่ายเนาะอันนี้ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอัน ศิลปะแบบโบราณแบบเก่านะครับ ที่เปิ้นทำมาจากความรู้สึกของเปิ้นแท้ๆนะครับเนาะขึ้นมาก็มาดูประตูโค้งเนาะครับเนาะ ประตูโค้งเปิ้นก็บ่ได้ใหญ่ล้ำนะครับแต่ก็บ่น้อยล้ำหมอกงามออดรอดนะครับเนาะ มีบานประตูไม้เป็นซุ้มโค้งอะไรอย่างนี้หลายอย่างนะครับซึ่งตกแต่งโดยลวดลายลงรักปิดทองจัดงามนะครับเนาะเป็นลายดวงตะวันดวงอัน อะไรอย่างอะดวงตะวันดวง พระจันทร์อะไรอย่างนี้นะครับหลายอย่างแล้วก็ มีฮูปเป๋นอันทวารบาล แต่เป๋นเตวดานะครับ กำดอกไม้กำอะหยังนี่ก็ฮู้สึกว่าสวยงามในแบบฉบับของเปิ้นนะครับ ตรงซุ้มโค้งนี่ก็มีลายตี้น่าสนใจ๋นะครับ เหมือนสัตบรรณอย่างนี้นะครับเนาะ เหมือนภูเขาอะหยังแตนเนี่ย เหมือนกับเป๋นเขาไกรลาสอะหยังนี้นะครับ เฮาก็จะหันว่างดงามนะครับ คล้ายๆ กับตี้ของอันวัดพระธาตุลำปางหลวงเนาะครับเนาะ ลองเตียวผ่านซุ้มดูนะครับ เฮาก็จะมีความฮู้สึกว่า โอ้ มันเหมือนกับว่าเฮาเตียวผ่านสวรรค์นะ อย่างเข้าไปนะครับ ในแหมแดนนึ่งนี้นะครับ อันนี้คนโบราณเปิ้นอาจจะกึ๊ดไว้อย่างอั้นเนาะ เข้ามานะครับ เฮาก็จะหันพระธาตุ โอ้ สีทองเหลืองอร่ามนะครับ แล้วก็จะหันมีเสาหงส์นะครับ เสาหงส์นี่บ่ค่อยหันในหลายตี้นะครับเนาะ อันนี้เฮาก็จะหันมีเสาหงส์อยู่ ซึ่งเตื้อหงส์เนี่ยมันก็แตนเจ้านะครับ แตนเจ้าของบ้านเฮานะครับ แล้วก็ดูซุ้มอันประตู๋โขงนะครับ ก็จะหันว่ามีหงส์เหมือนกั๋นนะครับ มีหงส์แล้วก็มีซุ้มน้อยๆ มีฮูปพระเจ้าอยู่ตังในเนาะ อันนี้เปิ้นก็ทำไว้งดงามเรียบง่ายดีนะครับ เฮาเตียวมากอยตังเหนือนะครับ เฮาก็จะหันพระวิหารจตุรมุขนะครับ แล้วก็มีบันไดตางด้านเหนือนะครับ มีบันไดขึ้นลงด้านเหนือตวย นี่เฮามาดูอันวิหารจตุรมุขนี่ก่อนนะ วิหารมุขสี่ด้านนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ สำหรับวิหารนี้ แล้วก็จัดงามนะครับ วิหารนี้นะครับ มีความสำคัญตวยว่าอันเจ้าของลำปางสมัยก่อนนี่เปิ้นมาแก้ขึดกา เปิ้นมาทำอะหยังกา เปิ้นก็มาเยียะตี้นี่นะครับเนาะ ได้ทำพิธีตี้นี่ เพราะฉะนั้นตี้นี่ก็เลยเป๋นความสำคัญพอสมควรนะครับ ลวดลายก็อันดูเรียบง่ายดีนะครับเนาะ แล้วแต่งามนะครับ เรียบง่ายแต่งามนะครับ ตกแต่งด้วยกระจก สีกระจกอะหยังเนาะ ก๋านตกแต่งกับว่าลวดลายของเปิ้นนี่นะครับ ดูแล้วก็เรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของเปิ้นนะครับ เป๋นของลำปางเลยนะครับเนาะ มันก็บ่ได้อ่อนช้อยอะหยังล้ำเหลือ แล้วก็บ่ได้แข็งกระด้างล้ำไปนะครับ มันก็ดูเป๋นแบบนึ่งนะครับ เข้ามาตังในก็จะหันว่ามีสัตบรรณก็ว่าเชิงเทียนไอ้นี่นะครับเนาะ เป๋นฮูปอันราหูนะครับ ราหูอมจันทร์อยู่นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนว่าเอาไว้แก้ขึดอะหยัง <laughs> ในทำนองของคนเมืองนะครับเนาะ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะมีอันพระนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ อยู่สี่ทิศนะครับ อันนี้อยู่ปื๊นต้นโพธิ์ นี่เฮาอาจจะหันคล้ายๆ กับของตังเมืองน่านเนาะครับ ถ้าใผเกยไปเมืองน่าน อันนี้ก็จะหันมีพระสี่ทิศอยู่ในวิหารเหมือนกั๋นนะครับเนาะ อันนี้ก็จัดงามนะครับ ลองไปกอยใก้ๆ ครับ ก็จะหันว่าอันพระตึงสี่องค์นี้ครับ เปิ้นนั่งหรือว่าตั้งอยู่บนฐานนะครับ เป๋นแต้นย่อมุมนะครับ เป๋นลวดลายปูนปั้นประดับกระจกอะหยังครับ ส่วนตี้เปิ้นนั่งตังบนนะครับ เป๋นโลหะฉลุลายเนาะ ผมก็บ่แน่ใจ๋ว่าเป๋นอะหยัง เป๋นคำกา กาว่าเป๋นตองแดงตองเหลืองอะหยังก็บ่ฮู้ น่าจะตองเหลืองนะครับเนาะ ก็งดงาม แล้วก็มีเครื่องราชกุฏภัณฑ์อะหยังอยู่ตังข้างตวยนะครับเนาะ แต่ละด้านก็บ่เหมือนกั๋นนะครับ พระก็มีความงดงามนะครับ แล้วก็เฮามาดูตั๊ดฐานก่อน ฐานนี้ก็งามขนาดนะครับ เพราะว่ามีแต้นยกขึ้นมาย่อมุมนะครับ แล้วก็มีซุ้มน้อยๆ ไว้นะครับ ผมก็บ่ได้ส่องว่าตังในมีพระมีหยังก่อเนาะ <laughs> แต่ว่าก็มีซุ้มน้อยๆ ก็เป๋นรสชาติอย่างนึ่งนะครับ ส่วนสีสันก็งดงามนะครับ เปิ้นใจ๊สีค่อนข้างสดเนาะ สีเขียวสีแดงนี่เลยนะครับเนาะ เป๋นทำนองของสีตางบ้านเฮานะครับ ต๋อนนี้องค์พระพุทธรูปนี่นะครับ ตึงสี่ด้านเนี่ยจะบ่ค่อยเหมือนกั๋นนะครับ หน้าต๋านี่จะบ่เหมือนกั๋น ถ้าเฮาไปกอยแต๊ๆ ถึงแม้ว่าจะเป๋นปางชนะมารก็เหมือนกั๋นนะครับ แต่ว่าหน้าต๋าบ่เหมือนกั๋น อันนี้เป๋นเสน่ห์อย่างนึ่งของคนโบราณตี้เวลาทำอะหยังมักจะทำบ่หื้อเหมือนกั๋นนะครับ มีความแตกต่างกั๋นไปนะครับ อันนี้เปิ้นก็อาจจะเป๋นปริศนาไว้ก็ได้เนาะ พอเฮามากอยตี้ผนังนะครับ ผนังตังบนนี่นะครับ ก็จะหันว่าเปิ้นมีพระพิมพ์เรียงเป๋นแหลบว่านะครับ ซ้ำเตื้อตี้นี่เปิ้นก็ฮ้องว่าอันหอพระพันอะไรอย่างเงี้ยนะ พระพันพระหมื่นเนี่ยผมก็จ๋ำบ่ค่อยได้นะครับ ก็ถ้าจะนับพระองค์น้อยๆ หมู่นี้ไปตวยนะครับเนาะ ก็ระเบิดตกถ้าอย่าบ่แตกกะหาตี้นี่ <laughs> พระนักนะ ถ้าจะข้ามนักแกนะครับเนาะ แต่แต๊ๆ แล้วเปิ้นอาจจะหมายความว่ามีพระมากมายนะครับ มีอันผู้ตี้สำเร็จเป๋นอรหันต์มากมาย เหมือนกับเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮานะครับ ว่าเฮาก็เป๋นส่วนนึ่งตี้สามารถจะเป๋นพระได้นะครับเนาะ เข้ามาอยู่ในฮ่มเงาของพระก็จะเป๋นพระได้ ว่าจะอั้นเต๊อะ อ่ะ เฮาลองออกมานะครับ ออกมาจากอันวิหารจตุรมุขนะครับ แล้วเฮาก็ลองมากอยตังนอกก็จะหันว่ามีความงดงาม ความสมส่วนของอาคารเนี่ยนะครับ งามแต๊ๆ เลยนะครับเนาะ เฮาก็มากอยก็จะหันพระธาตุนะครับ องค์พระธาตุสีทองเป๋นทรงระฆังคว่ำอยู่บนฐานย่อมุมนี่นะครับเนาะ ถามเกตแบบคนเมืองอะ แบบล้านนานะครับ ไปตี้ใดก็จะหันคล้ายๆ อย่างเอี้ยเนาะ แล้วก็จะมีซุ้มมีตางเข้าสู่อันลานพระเจดีย์โดยรอบนะครับ แต่สังเกตว่าซุ้มกับตางเข้าเนี่ยมันจะน้อยๆ เตี้ยๆ นะครับ ตางเตียวตังในก็จะแคบๆนะครับเนาะ อันนี้อาจจะเป๋นตี้พื้นที่กะ ก็ว่าอันเป๋นตี้เปิ้นจะตั้งใจ๋ว่าหื้อมันกีด บ่หื้อคนเข้าไปนัก อันนี้ก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะครับ แต่โดยรวมก็สวยงามเรียบง่ายนะครับเนาะ สมกับพระบารมีเหมือนกั๋นนะครับเนาะ นี่เฮาเตียวต่อมาครับ มาตางใต้นะครับ เฮาก็มาเตียวจะหันซุ้มตางเตียวลงนะครับ โอ้ เปิ้นแกะสลักงามนะครับเนาะ เฮาก็จะลองเตียวจากตางนี้นะครับ ตางอันหนตางด้านซ้าย ด้านตางใต้นี่นะครับเนาะ แล้วก็จะเตียวไปปู๊นนะครับ เตียวไปตางอัน ตางวันตกนะครับเนาะ พอเฮาเตียวมาตางวันตกได้สักกำนะครับเนาะ ตรงอันแจ่งนี่นะครับ เฮาก็จะหันมีศาลาหลังเล็กๆนะครับ เป๋นศาลาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ว่าจะอั้นน่าจะเป๋นอย่างอั้นนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี่เปิ้นเป๋นผู้พิทักษ์รักษาพุทธศาสนานะครับ เฝ้าวัดเฝ้าวานะครับเนาะ ก็มีลูกน้องเป๋นกุมภัณฑ์เฝ้าอยู่เหมือนกั๋นนะครับ อันนี้ก็ไหว้สาพญาเวสสุวรรณนะครับ เนี่ย ในความดีของเปิ้นตี้เปิ้นฮักษาพุทธศาสนา เตียวต่อไปตางเหนือนะครับ นะ ก็จะหันว่าตางวันตกเนี่ยมีอันศาลาหลังใหญ่นะครับนะ กอยเข้าไปตางในก็จะหันเป๋นพระนอนนะครับ เป๋นศาลาพระนอน พระนอนอันนี้น่าจะเป๋นปางปรินิพพานมากกว่านะครับ เพราะว่าแขนเปิ้นตกอยู่ข้างเนาะ แต่ก็งดงามนะครับ สำหรับพระนอนองค์นี้นะครับ อันนี้ก็ดูตางในเข้าไปบ่ได้ครับ เปิ้นปิดประตู๋วันนี้ <laughs> ก็ส่องเข้าไปก็แล้วกั๋นนะครับ จะหันว่าต๋อนนี้พระบาทเนี่ยบ่มีลวดลาย หรือว่าต๋อนนี้ก่ำลังซ่อมอยู่ก็บ่แน่ใจ๋เนาะครับเนาะ เฮาก็เตียวต่อครับ จะไปลงประตู๋ตางเหนือก็บ่ได้นะครับ ก็เลยมาลงขั้นไดตางวันตกนี่นะครับเนาะ เตียวขั้นไดวันตกลงมานะครับ ขั้นไดด้านนี้เนี่ยจะบ่ค่อยหรูหราเต้าใด บ่ฮู้เป๋นใด <laughs> แหมสองด้านจะหรูหรา สามด้านจะหรูหรา ด้านนี้ก็เรียบง่ายนะครับ แต่ตางหลังนี่จะเป๋นหมู่กุฏิตุ๊เจ้านะครับ เตียวมาตางเหนือครับ พอเตียวมาตางเหนือนี่เฮาก็จะหันว่าอันมีศาลาอยู่สองหลังนะครับ มีวิหาร บ่ใจ้ศาลาอยู่สองหลัง ตางนี้ด้านตางเพเนี่ยก๋ายเป๋นตางวัดปงสนุกเหนือนะครับ วัดปงสนุกเหนือเนาะ อันนี้เตียวมาเฮาก็มาดูอันตี้วิหารหลังน้อยนี่ก่อนนะครับเนาะ ตัดวิหารหลังน้อยนี่เปิ้นก็ว่าเป๋นวิหารพระเจ้าแสนแซ่นะครับเนาะ เอ๊ะ เหมือนตางเจียงใหม่ก็มีนะครับ วัดพระเจ้าแสนแซ่ หมายความว่ามีสลักหรือแซ่เนี่ยเป๋นแสนนะครับ ในก๋านตี้จะประกอบพระเข้าไป <laughs> อันนี้ แต่ตี้นี่นะจะเป๋นจาใด เดี๋ยวเฮาลองไปกอยนะครับ ตั๋ววิหารน่าจะ ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ เฮาดูจากลวดลายวิธีก๋านนี่ก็เป๋นของใหม่พอสมควรนะครับ แต่ก็งามเนาะครับเนาะ อันนี้ก็งามดี ปื๊นก็ปูด้วยอันกระเบื้องสีเขียวมรกตเลยนะครับ จัดงามนะครับ สัณฐานของอันอาคารก็มอกจับนะครับ มอกงามเนาะครับเนาะ เปิ้นก็ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักก็ว่าปูน บ่ค่อยแน่ใจ๋เหมือนกั๋นนะครับ น่าจะเป๋นไม้แกะสลักผสมปูนเนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็มีหมู่กระจกอะหยังประดับนะ เป๋นสีเป๋นสี จัดงามนะครับ เถิงวิหารจะบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่างามโดยสัดส่วนนะครับ ตังในก็มีซุ้มประตูโค้งอะหยังต๋ามแบบฉบับนะครับ มีลวดลาย มีอันเป๋นลายเขาสัตบรรณอะหยังเนี่ยครับ เขาอะหยังตี้เป๋นอันเขาไกรลาสอะหยัง ผมก็บ่ค่อยแน่ใจ๋นะครับ มีฮูปพระเจ้านอนอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเห็นว่างดงามในก๋านตกแต่ง สีของเปิ้นนี่เด็ดนะครับ สีสันค่อนข้างจะสดสวยนะ แล้วก็ตังข้างนะครับ ตังข้างนี่ต๋ามผนังอะหยังนี้เปิ้นก็ใจ๊เป๋นอันลงรักปิดทอง เป๋นลวดลายต่างๆ นะครับ เป๋นลายตี้อันสำคัญสำคัญเนาะ มีลายตั๋วเปิ้ง ลายอะหยังตวยก็หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็งามดีครับเนาะ ถ้าเฮาดูๆ นะครับ ลวดลายตังหลังนี่ก็จะมีอันเป๋นราหูอมจันทร์ตวยนะครับเนาะ แล้วก็อันตังเพมานะครับ ก็จะเป๋นลาย ซ้ำเตื้อก็เป๋นหม้อปุราณคตะ เป๋นลายพระธาตุตี้ปุ้งตี้เพนะครับเนาะ อันนี้ก็จัดงามตี้เปิ้นแป๋งเปิ้นสร้างไว้นะครับ ไป เฮาลองเข้าไปกอยตังในดูนะครับ ว่าในวิหารนี้พระเจ้าแสนแสว่นี่จะเป๋นจาใดนะครับเนาะ เตียวเข้ามาครับ ก็โล่งกว้างเรียบง่ายดีนะครับ ตังหน้าพระประธานก็มีแท่นสัตบรรณนะครับเนาะ แล้วก็เข้าไปดูก็จะมีซุ้มทรงปราสาทนะ ยกฐานสูงขึ้นไปนะครับ ตังในนี่ก็มีพระพุทธรูปอยู่สององค์ ถ้าจะเป๋นพระเจ้าแสนแสว่องค์ใดบ่ฮู้นะครับ <laughs> จะองค์หน้ากับว่าองค์หลังผมก็บ่แน่ใจ๋นะครับ แต่ก็งามเหมือนกั๋นตึงสององค์นะครับ โดยเฉพาะองค์ตังหน้านี่ครับ เหมือนกับเป๋นลักษณะพระสิงห์อย่างนี้นะครับเนาะ ก็จัดงามนะครับ โดยเฉพาะพระพักตร์นี่เหลี่ยมงามดีนะครับ อมยิ้มมีความสุขนะครับเนาะ อันนี้ก็ดูแล้วเฮาก็มีความสุขดีนะครับ ไหว้สาพระเจ้าแสนแสว่กั๋นเนาะครับ นี่เวลาเฮากอยไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตังข้างตังหน้านี่นะครับเนาะ ก็จะมีตุงกระด้างด้วยนะครับ เฮาจะเห็นมีตุงกระด้าง แล้วก็มีฮูปเป๋นอันเทพนมอยู่ในตุงกระด้างนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็งามไปแหมแบบนะครับ ส่วนฐานนะครับ ฐานอันแต้นแก้วเนี่ย เปิ้นก็ปั้นปูนจัดงาม อ่ะ มาเถิงนี่แล้วครับ เฮาก็มาร่วมบริจาคบำรุงก้าน้ำก้าไฟหื้อวัดหื้อวานะครับ วัดวาจะได้ไปจ้วยบูรณะนะครับ เป๋นก้าน้ำก้าไฟหื้อตุ๊หื้อพระเนาะ ดูต่อไปนะครับก็จะเห็นว่าแถวบ้านหน้าต่างก็มีซี่ลูกกรงไม้นะครับก็บัคัดตานะครับอันนี้ก็ดีอยู่แล้วก็อันมี ลายลงรักปิดทองนะครับเปิ้นก็ลายลักษณะเป็นคนของเจ้าลำปางแต๊ๆนะครับเนาะ ส่วนตัวบ้านประตูนะครับเป็นไม้นะครับแกะสลักเป็นอัน ทวารบาลนะสีเขียวเลยผมเป็นพระอินทร์ก็ว่าเป็นอะไรอย่างนะครับสีเขียวแต่ก็เป็นทวารบาลก็แล้วกันนะครับไปออกไปทางนอกครับเนาะ ลงบันไดไปนะครับขวามือนะครับก็จะเห็นว่าเป็นทางขึ้นทางทิศเหนือนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพญานาคดินนะครับเป็นเขากวางเนี่ยเป็นพญานาคดินนะครับเนาะ ส่วนลักษณะอื่นๆก็คล้ายๆกันมีความเรียบง่ายเหมือนกันครับเตียวต่อครับเตียวต่อ เขาก็เตียวต่อมาก็จะเห็นพระวิหารของวัดปงสนุกเหนือนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับมีสิงห์อยู่เนาะ เตียวไปดูทางหน้าวัดนะครับก็จะหันว่ามีป้ายว่าเป็นวัดปงสนุกเหนือนะครับมีประตูเข้านะครับประตูใหญ่เข้าอยู่ทางหน้าเลยนะครับหน้าพระวิหารตรงเป๊ะเนาะ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าเฮามากอยอันสิงห์หน้าวัดเนี่ยนะครับ สิ่งที่นี่นะของปงสนุกเหนือเนี่ยเป็นสิ่งแบบจีนนะครับเป็นสิงโตจีนไม่ใช่สิงโตอย่างบ้านเฮาหรือว่าสิงโตแขกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิงโตจีนอันนี้อาจจะบอกอย่างบางอย่างก็ได้นะครับเนาะว่าทางเหนือนี่เป็นอาจจะมีคนจีนมีเชื้อจีนอยู่พ้องกับหูแต่แน่ๆเข้ามานะครับเขาก็จะหันหอกองสักหน่อยแล้วก็ทัดหอกองมาก็จะหันว่ามีอนุสรณ์สถานของเสาหลักเมืองนะครับเนาะ มีอนุสรณ์สถานเสาหลักเมืองตั้งอยู่นะครับอันเปิ้นก็ว่าตามประวัติว่าเปิ้นตั้งหลักเมืองลำปางน่ะเดิมตั้งอยู่ที่นี่นะครับ2 เทื่อ 3 เทื่ออย่างนี้นะครับลองไปอ่านประวัติดูนะครับแล้วก็เปิ้นย้ายไปอยู่ที่บะเดียวเนี่ยนะครับ ไปดูวิหารครับวิหารก็หลังจัดใหญ่นะครับก็ใช้ปูนปั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นศิลปะแบบตั้งสมัยใหม่มาพ่องแล้วนะครับเนาะอันนี้นะครับเราลองเตียวเข้าไปทางในเนาะครับเนาะโอ้เข้าไปทางในวิหารกว้างโล่งเรียบง่ายนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบยุคนั้นนะครับคือตัว ผนังอะไรอย่างนี้ก็ใช้เขียนรูปสีเหมือนจริงเป็นพุทธประวัติอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเป็นตามสมัยนั้นถ้าเข้าซื่อเข้ามานะครับก็จะหันมีพระประธานนะครับเนาะตั้งอยู่แล้วก็หลังพระประธานเนี่ยเปิ้นใช้วิธีการวาดสีเป็นต้นโพนะครับเนาะอันนี้ก็จะหันมีหลายๆวัดในยุคใหม่นะครับ ก็พระประธานก็มีพุทธลักษณะที่จัดงามนะครับงดงาม มีพระน้อยพระนิดอยู่ตรงหลังนะครับเป็นพุทธสาวกนะครับตั้งหน้าก็จะมีพระแห่งองค์หนึ่งก็งามดีครับเนาะ แต่ที่สะดุดตาคือตั้งซ้ายมือนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือธรรมาสน์นะครับเนาะธรรมาสน์ที่นี่เป็นธรรมาสน์ ปิดนะครับทรงปราสาทองค์บัลเล่นเหมือนกันนะครับองค์ใหญ่เหมือนกันก็ใจตึงไม้ตึงปูนแปลงครับแต่ที่สะดุดตาแท้ๆก็คือว่าตรงเนี้ยครับ มีอันตั้งข้างนะครับมี ไม้แกะสลักนะครับเป็นรูปเทวดาเนี่ยเปิ้นเทินหรือว่าเปิ้นแบกอัน ที่วางแต้นพระธรรมนะครับโอ้อันนี้แปลกตาดีนะครับบ่ค่อยได้หันที่ไหนเลยนะครับ หลายๆที่หลายๆวัดที่ไปมาก็บ่ค่อยหันนะครับตอนนี้ศิลปะที่เรามาดูเนี่ยเป็นปูนปั้นแล้วก็มีศิลปะของจีนแทรกอยู่อย่างสิงโตจีนนี่นะครับเนาะหรือว่าลวดลายเนี่ยก็จะเห็นว่าลายดอกอะไรอย่างเป็นเหมือนกับดอกโบตันอะไรอย่างเหมือนลายดอกของจีนเนี่ยนะครับน้อยๆแล้วก็ประดับด้วยกระจกนะครับอันนี้น่าจะเป็นอันปูนพ่องเป็นไม้พ่องนะปนกันไปนะครับแต่อันไม้แกะสลักเทวดานี่น่าสนใจแท้ๆนะครับเนาะ ตอนนี้มาส่องที่ในอันธรรมาสน์นะผมจะไปส่องธรรมาสน์ปิดเนี่ยจะส่องเข้าไปเนี่ยแต่ที่นี่นะจะเห็นว่ามีร่องรอยของการใช้งานอยู่นะครับก็ยังมีเบาะมีอย่างแสดงว่ามีการใช้งานมีตู้เจ้ามานั่งเตดทางในนี้อยู่นะครับโอ้อันนี้ดีใจขนาดเลยนะครับว่าอัน ยังเห็นอันธรรมาสน์แบบปิดนี่มีการใช้งานอยู่นะครับก็จะทำให้อันสืบสานฮีตฮอยของโบราณต่อไปนะครับว่าอัน มีการใช้งานจะได้ละออนตอนแตนก็จะได้รู้ว่าโอ้อันนี้เพิ่นใช้งานจะอี้จะอี้นะครับเนาะ ซึ่งหลายๆตี้เนี่ยเลิกใช้ไปแล้วนะครับเท่าที่ผมไปดูมาเนาะอันนี้ก็ทำให้ดีใจเตะว่าเพิ่นยังอนุรักษ์ไว้อย่างดีสมแล้วที่ยูเนสโกฮื้อรางวัลเนาะครับเนาะ ก็กอยนะครับกอยอัน หลายๆอย่างนะครับส่วนอย่างอื่นก็รายละเอียดของในวิหารนี่บ่ค่อยมีแต่ใดนะครับก็มีประมาณอย่างอี้แต่ว่ามีความน่าชื่นใจในการที่เปิ้นอนุรักษ์ของเก่าของโบราณไว้นะครับอนุรักษ์การใช้งานไว้ตัวนะครับอันนี้นี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและแต่สำหรับการอนุรักษ์การใช้งานนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นสมบัตินะของอันลูกหลานช่วยเสริมพุทธิปัญญาของเขานะครับเมื่อว่าอันนี้เป็นจะได้อันนั้นเป็นจะได้นะมีที่เปิ้นเป็นปริศนาไว้จะได้อีนะครับนะถ้าได้คนใหญ่คนเฒ่าช่วยเล่าช่วยสอนนี่ก็จะทำให้เราอ่อนยุคใหม่มีปัญญาเหมือนคนสมัยโบราณนะครับที่ว่าปัญญานี่คือปัญญาในการที่จะออกจากตุ๊กเนาะ <laughs> ไม่ใช่ปัญญาไปแปลงระเบิดนิวเคลียร์อะไรอย่างนี้ก็บ่ใช่นะครับเนาะเป็นปัญญาที่จะออกจากตุ๊กนะ แต่นี่ก็ยังค้างคาใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะวัดนี่นะครับพื้นที่เดียวกันยังมีตึงเหนือตึงใต้เนาะ <laughs> อันนี้ก็คาใจเหมือนกันว่าเหี่ยงไปจะอ่านผมก็ยังบ่ฮู้เหตุผลนะครับเนาะ เตียวมาสักหน่อยก็ มีอันหอเสื้อวัดนะครับ เฮาจะหอเสื้อวัดตังของปงสนุกเหนือนะครับเนาะ ก็เตียวไปกึ๊ดไปว่า เอ๊ะ น่าจะเป๋นจาใด สำหรับปริศนาธรรมอันนี้ผมก็เดาเอาคนเดียวนะครับ <laughs> เดาคนเดียวว่า หรือว่าเปิ้นจะเป๋นนั้นปริศนาว่าอันศาสนาพุทธเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ย อยู่ตรงความเป๋นก๋างก็ได้นะครับเนาะ บ่มีซ้าย บ่มีขวา บ่มีก๋านทะเลาะเบาะแว้งนะครับ เฮาอยู่ตรงก๋างด้วยความสงบ มีความสุขในใจ๋นะครับ อันนี้ก็จะทำหื้อเฮามีความสนุกสุขใจ๋อยู่ตึกคืนวันนี้นะครับ เป๋นปริศนาอย่างอี้ก็บ่ฮู้เนาะ เอาวันนี้เมาะอิ้งก่อนนะครับ อันเฮาก็จะเมือแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอท่านมีความสุข มีความสุข โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ จากโกติโวนะครับ